แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่คลอดหนูออกมาแล้วจะต้องมาตากหิมะแบบนี้ ลูกของฉันไม่สบายหนักมากเลยนะตายเลยเจเอ้ยมีแม่มีลูกมาพร้อมนะมึงนะ โอเค ต่อไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อน สร้างหลังคาก่อนนะคะ ทนเห็นความหนาวไม่ได้ โอเค เปลี่ยนรถเข็นก่อนค่ะ นี่เลยให้น้องมานอนเปลนะคะ โอ้ผลไม้นี่แข็งปกไปแล้ว นี่ไงกับข้าว ชาบงชาบูนะคะ แล้วเด็กมันกินได้ปะเนี่ย เอ้ยหนูตัวนี้คืออะไรอ่ะ มันจะสกปรกหรือเปล่า หรือว่าไง โอเค ซื้อเสื้อผ้าให้น้องใส่นะคะ เราควรจะเป็นมิตรไมตรีต่อสัตว์โลกนะคะหนูตัวนี้ต้องกินชีสนะคะด่านนี้พี่ก็เคยพอเล่นมาแล้วล่ะ เอายาให้เด็กกินนะคะ เรียบร้อยหายนะคะ เงินก้อนสุดท้ายเปลี่ยนพื้นบ้านเรียบร้อยค่ะ โอ้ชีวิตของฉันมีความสุขมากขึ้น โอ้ยตายแล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ป่านนี้กระโปรงช่างยังเย็บของฉันไม่เสร็จ ตายแล้วฉันจะต้องทำเองแล้วสินะ เราจะมาช่วยอีเจ๊คนนี้ทำกระโปรงกันนะคะ อย่างแรกเลยคือมึงใส่วิกก่อนค่ะ ผมสีดำอันนี้คือบอกได้เลยค่ะ ต่อไปนะฮะ ต่อไปอะไรดีอ๋อดอกไม้ค่ะมาทำอะไรกระโปรงนะคะ สีม่วงสีใจนะคะ เป็นสีของแม่ไม้ ต่อไปอะไรอีกล่ะต้นส้มอันนี้เอามาทำได้ไหมต้นส้มเอาทำไม่ได้หรอกโอ้ยหมาของเรานี่มันเอาเดี๋ยวก่อน <laughs> ผ้ากันเปื้อนของหมาสามารถหยิบได้นะคะ นี่เลยเอามาทำเป็นกระโปรงนะคะ รู้สึกผิดกับหมาจริงๆ ทนหนาวไปก่อนนะลูกนะเงินเอาไปซื้อใหม่ได้เปล่าไม่ได้ <laughs> หมาไม่สามารถซื้อกระโปรงใส่ได้นะคะ เอาไปทำอะไรอะเงินตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอะไรดีอะกระรอกหรออย่าบอกนะเอากระรอกมาทำเป็นกระโปรงโอ้โหตายแล้วสงสารน้องเหมือนกันนะคะในอีเจแฟชั่นมึงนี่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะเอาทำอะไรเอามีดมาทำอะไรตัดต้นส้มไม่ได้หรอต้นไม้ไม่ได้อีกทำอะไรล่ะอ๋อนี่ไงเอามาหั่นปูนะคะมึงหิวหรอหิวใช่ปะอ้าวเดี๋ยวก่อนอ๋อเอามันปูมาทำกระโปรงนะคะไม่เหม็นคาวหรออีเจ๊โอ้โหมึงออกเดินออกงานนี่เหม็นคาวโอ้มีผู้บ่าวนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำนะคะพี่ค่ะ <laughs> อย่าบอกนะมึงจะขอขี้ผู้บ่าวมาทำกระโปรงน่ะไม่น่าใช่นะคะ นี่ไงเอาสูตรนะคะนี่เลยโอ้ my god เลยเอาเสื้อกล้ามของเขามาทำได้บ้างได้ไหมเนี่ยมาผ้าม่านสีเขียวนะคะ ต่อไปอะไรอีกอะ อะไรอีกล่ะกูกดหลายรอบแล้วเนี่ยหาอะไรไม่เจอสักทีนะคะ เงินเหรอนี่ไงเอามาทำเป็นอ๋อ เอาเงินไปใส่ยายแมงมุมนะคะให้ยายแมงมุมกลายเป็นสีทองมึงก็คิดได้เนาะคนสร้างเกมเนาะอันนี้เลยเปิ๊บสีแดงเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะชั้นนี้นะคะมีกรรไกรอยู่ตัดอะไรตัดผมไหมไม่เอาอ๋อนี่ไงตัดขนนะคะตัดขนน้องหมากูสงสารน้องหมาว่ะทั้งคืนทั้งล่องเลยอ่ะอีเจ๊มึงปล่อยหมาไปเถอะสงสารจริงๆนะคะยังไม่จบอีกก็อ๋อนี่ไงเปิ๊บนี่เลยค่ะเรียบร้อยอ่ะหมุน หมุนติ้วโอ้โหกลายเป็นนางฟ้าขึ้นมาทันที นางฟ้าเดือดร้อนชาวบ้านนะคะทรงนี้ช่วยลดน้ำหนักใช่ไหมโอ้ตายห่าแล้วอาหารเยอะมากกูจะไปรู้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคเอากินนี่ไปโอ้หน้าเหลืองอีกไม่ผ่านอีกโอ้ชีวิตกูอาหารคลีนใช่ไหมไข่หรือเปล่ากินไข่เข้าไปนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะข้าวต้มป่ะข้าวต้มไหมข้าวต้มอ้าวโอ้แป้งมันเป็นแป้งลืมไปค่ะไม่ได้ใช่ไหมอันน้ำเปล่าไหมคะเอาน้ำเปล่าแดกแล้วหัวล้านอีกไม่ต้อง <laughs> ชีวิตนี้มึงไม่ต้องกินอะไรแล้วค่ะโอ้ตายแล้วขนมปังไหมขนมปังได้นะคะเราต้องจำเอาไว้ก่อนเอาผักไหมคะผักโอ้โหแดกแล้วดำอีกมึงดำไปเถอะเอ้ยจะเอายังไงกับชีวิตนะมึงจะกินอะไรได้บ้างนะถามจริง มาจำเอาไว้ขนมปังได้นะคะไข่กินได้ค่ะ อะไรอีกล่ะสลัดไหมปึ๊บเอ้ามึงแดกสลัดมึงยังอ้วนอีกเหรออ๋อมันมีมายองเนสหรือเปล่าวะน่าจะใช่มึงเรื่องมากจังวะทำไมร่างกายมึงเรื่องมากจังเลยย่าโอ้ยตายแล้วแดกมาม่าไหมมาม่ามีโซเดียมนะมาม่ามีโซเดียมแต่แดกได้งงบะงงไปหมดค่ะแล้วก็อะไรอีกล่ะ นมไหมกินนมไหมเจ๊มึงกินนมเปิ๊บนี่นมรอดค่ะนมรอดนะคะ ต่อไปอะไรอีกล่ะไปอะไรอีกล่ะสีแดงไหมสีแดงนี่อะไรก็ไม่รู้อ๋อแดกเข้าไปเลือดออกอีก <laughs> อันนี้อะไรผักโอเค ผักจุ่มซอสกินได้นะคะผักจุ่มซอสซีอิ๊วกินได้เลิศอยู่ไข่อะกะกินเข้าไปกูขอผ่านเถอะรำคาญแล้วด่านเนี้ย <laughs> กินนู่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้โอ๊ยรำคาญนะคะ เอ้ยการที่เราจะ diet อะไรเนี่ยมันน่าเบื่อโอเคจบสักทีเนาะชีวิตโอ้ยเห็นใจเลยนะคะเวลาคนที่แบบเขาจะ diet อะไรเนี่ยโอ้โหชีวิตทรมานเหลือเกินมาชีวิตมีลูกคนจนกับลูกคนรวยนะคะโอเคมา ดึงดราม่าอีกแล้วกูเกี่ยวกับเวลาอีกแล้วหรอ มาเอาเวลาให้น้องคนนี้นะคะ ตอนนี้ฉันกำลังเป็นภารโรงนะคะทำความสะอาดบ้านเอ้ยใครน่ะใครเอามือผีเป็ดยื่นเดี๋ยวก่อนเอ้าแอบไปรับรักกับใครเนี่ยตรงต้นไม้ตายแล้วไอ้น้องไม่ดีนะคะป่าเวลาผ่านไปการทำข้อสอบดีไว้เพื่อนอ๋อทำนองว่าแบบทำข้อสอบทำไมเรียนดีทำไมก็แล้วนั้นอ้าวฟันแล้วทิ้งหรอกโอ้ตายแล้วอะไรเนี่ยอาจารย์ฉันรักคุณมากนะคะคุณไม่มีบริสุทธิ์อย่างที่เราคิดอ้าวมาบอกว่ากูไม่บริสุทธิ์อย่างที่มึงคิดมึงตอแหลแล้วค่ะผู้ชายนะคะนี่คือกลอุบายของผู้ชายนะคะอย่าไปหลงกลมันตายแล้วเสียบริสุทธิ์ไปแล้วสิเอามาชีวิตของน้องคนนี้นะคะโอเคเอามาเปลี่ยนแล้วนะคะน้องคนนี้ตั้งใจเรียนมากเลยค่ะหนูตั้งใจเรียนสุดๆไปเลยเพราะว่าพ่อแม่หนูรวยนะคะเอาจบปริญญาแล้วเรียนจบแล้วนะคะพร้อมทำงานค่ะโอ้กลายเป็นเจ้าของ CEO นะคะเป็นเจ้าของบริษัทอะไรก็ไม่รู้ปั๊มน้ำมันหรือเปล่าหรือว่า บริษัทแตงกวาดองนะคะ อะไรเนี่ยใบสัญญาหรอ นี่มีเด็กจำนวนมากในสถานที่เลี้ยงเด็กที่กำพร้าอ๋อมาช่วยเลี้ยงเด็กนะคะ มาช่วยเด็กอ๋อน้องคนนี้ทำไมอ๋อน้องคนนี้ตาบอดนะคะโอ้น้องอีกคนหนึ่งนี่คือแบบแขนด้วนเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันมีแขนเทียมแล้วค่ะฉันเป็นครึ่งคนครึ่งเหล็กแล้วค่ะนี่เลยน้องคนนี้ มีค่ะมีรถนั่งนะคะ โอ้โห เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่า การที่เรานั้นนึกถึงอนาคตไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะผู้ชมผู้จะอ้าวอีป้าคนนี้มาด่าทำไมล่ะอีอิจฉาเขาอีกอ้าวอิจฉาสิก็ระวังอนาคตกันให้ดีนะคะ คุณผู้ชม ช่วยเจ้าชายขึ้นบัลลังก์นะคะ โอ้ตายแล้วสภาพมึงราศีแห่งความเป็นเจ้าชายนี่บอกได้เลยนะคะ โอ้ตายแล้วมึงจับฉลากมาหรือเปล่าเนี่ย เอามา อย่าบอกนะเอาทองมาปีนบันไดเลยเหรอโอ้เกินไปแล้วเอามาอันนี้เลยเปิ๊บปีนเข้าไปค่ะคุณพี่ แล้วก็เอาดาบเหรอหุยดาบเลยเหรอดาบเลยเหรอมันจะบาดตีนไหมเนี่ยไม่บาดนะคะ สุดยอดคุยเหรอเป่าไปเลยเปิ๊บนี่คุยมีไว้เป่าไม่ใช่นะคะ มีไว้อะไรก็ไม่รู้โอเคปีนขึ้นไปค่ะคุณพี่แมวเหรอแมวน่ารักจุงเบยเป็นบันไดให้มันนะคะ โอ้โหตายแล้วคำพีคำใจนะคะ ต่อไปอะไรอะคนนะคะ คนทำไรล่ะ คนทำอะไรล่ะ ไม่รู้ว่าแต่ก่อนยังไงล่ะคนทำไมฮะยังไงวะออกกินน้ำโอ้โหกินน้ำในบ่อเอาปลาครับ มาทำเป็นบันไดนะคะ นี่ทำไมจะต้องเอาสัตว์มาทรมานด้วยคนโง่ๆแบบนี้ด้วยล่ะคะ ไม่เข้าใจอะค่ะ โอเค ต่อไปอะไรล่ะ อะไรล่ะกดตรงไหนมันก็ไม่ได้คุณผู้ชม จะต้องกดตรงไหนล่ะ เนี่ยกดหลายอันแล้วเนี่ยมันไม่ได้ว่ะ อ่ะ ไม่ได้จริงๆนะคะ คุณผู้ชม ใครรู้นะคะ บอกหน่อยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ไม่ผ่านด่านนี้ต้องนานแล้ว ไม่ผ่านนานแล้ว ไม่รู้ตรงไหนอะคุณผู้ชมใครรู้ก็คอมเมนต์กันบอกได้นะคะ ว่าจะต้องไปหาตรงไหนอีก ช่วยเธอจับคู่ชุดแต่งงานนะคะนี่เธอกำลังจะแต่งงานใช่ไหมไม่รู้โอเค การที่เราแต่งชุดแต่งงานนะคะ จะต้องเลือกอันนี้ค่ะ นี่เลย ทำผมให้แบบว่า feel เจ้าสาวเจ้าใจนะคะ อันนี้เลยเอามาปุ๊บนี่เลยฉันเลือกซ้ายค่ะ นี่ฉันจะต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในงานนะคะ Guinness Book จะต้องบันทึกว่าฉันนั้นคือเจ้าสาวที่สวยที่สุด makeup จะต้องแบบเบาๆ clean clean นิดหนึ่งนะคะ feel สาวบริสุทธิ์อุ้ยลูกหรอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวชาวบ้านตาหน้าว่าฉันท้องก่อนแต่งนะคะ นี่เลยพร้อมดอกไม้อ้าว สรุปว่ากูแต่งงานไปงานแต่งเพื่อนหรออ้าวแล้วเกมมึงก็ไม่บอกกูเนาะ โอ้ยตายห่าแล้วกูเอ้ยอันไหนดีล่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าไปงานแต่งเพื่อนก็จะต้องใช้อันนี้เลย กิฟค่ะ ใช้กิฟค่ะปึ๊บไปเลยค่ะคุณพี่ต่อไปนะคะ ชุดสีม่วงไปเลยค่ะนี่เลยฟิบฟับฟิบฟับไปเลยค่ะ แต่งหน้าหรออันไหนดีล่ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกำไลทำอะไรล่ะ กำไลทำอะไรเอ่ยอ้าวกำไลหายไปแล้วว่ะงงแต่งหน้าหรอ แต่งหน้าไหนดีล่ะ อันนี้ไหมสีแดงนะคะ เลือกสีแดงค่ะ ฉันเลือกสีแดงนะคะปึ๊บแล้วก็ลูกนะคะ บอกว่าฉันมีลูกแล้วนะคะ ไม่ต้องโมโหกันนะคะปึ๊บอ้าวแล้วมึงยังจะด่ากูอีกเหรออ้าวอะไร นี่ลูกกูค่ะมึงอย่ามโนค่ะ เพื่อนกูสติไม่ดีแล้วนะคะ อะไรวะใหม่นะคะอีกสักรอบหนึ่งนะคะ คือก็ไม่เข้าใจเกมนะให้กูเลือกอะไรล่ะ เลือกกิฟต์นะคะเลือกกิฟต์เลือกกิฟต์ค่ะ ชุดสีม่วงนะคะ นี่กูก็ใส่ชุดพื้นๆบ้านๆนะคะ โอเค ต่อไป makeup อันนี้ค่ะ makeup อันนี้ค่ะเปิ๊บ makeup ธรรมดานะคะลูกฉันเอาลูกฉันไปด้วยค่ะฉันเอาลูกฉันไปด้วยค่ะแล้วไงผ่านไหมคะผ่านไม่ผ่านอีกเอ้า แล้วกูจะต้องทำยังไงคะ ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะรำคาญจริงๆพ่ออะไรเกิดก่อนลูกสาวหรือพ่อคะ แน่นอนนะจ๊ะอะไรนะ อย่าถามคำถามคำนี้ฉันมีคุณก่อนคุณมาจากไหนโดยไม่มีฉัน แน่นอนฉันจะต้องตอบว่าฉันมีคุณก่อนนะคะฉันก็กลายเป็นพ่อคุณไงไอ้น้องงงอะไรก่อนล่ะเนี่ยฮะ พ่อครับผมเกิดจากแม่แล้วมีประโยชน์อะไรล่ะอ้าวตายแล้วถามคำถามอันนี้ขอตอบว่าไม่มีประโยชน์ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะคะเดี๋ยวแพ้แม่คนเดียวไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้นะคะ แน่นอนตอบข้อ2นะคะมันจะต้องเกิดการฟิวชั่นโบ๊ะบ้ากันนะคะก็เลยเกิดน้องขึ้นมาไงล่ะคะ น้องจะต้องเรียนพ่อรักแม่และนอนกับแม่ฉันชอบทอมมากฉันก็อยากนอนกับทอมด้วยได้ไหมทอมนี่คือใครแมวหรือของเล่น <laughs> ล้อเล่น อย่าเล่นกับทอมอีกต่อไปนะคะข้อ2นอนด้วยกันเฉพาะเมื่อเราแต่งงานเท่านั้นข้อ3พรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปบ้านทอม พี่ว่าตอบข้อ2ดีกว่าไหมเราจะต้องแต่งงานกันก่อนนะคะเพื่อจะได้นอนกันได้ไม่ผิดผีนะคะชาวบ้านจะได้ไม่ต้องนินทานะคะ มนุษย์มันพ่อครับทำไม ไม่มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงหน้าอะไรวะ พ่อทำไมไม่มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงหน้าอกหรอคืออะไรล่ะฉันตัดพวกเขาออกตัดอะไรล่ะคุณจะรู้เมื่อคุณโตขึ้นเพราะทารกต้องการนม อ๋อหมายถึงหน้าอกหรออ๋อหมายถึงหน้าอกนะคะอันไหนดีล่ะ เพราะทารกต้องการนมไหมเอาไหมข้อ3นะคะไม่รู้จะผ่านไหมก็เรื่องจริงอ่ะทารกต้องกินนมโอเคผ่านนะคะถามอะไรไม่ถามพ่อคะทำไมเมื่อคืนหนูอะไรเนี่ย อ๋อเหมือนเห็นพ่อกับแม่รังแกกันเหรออุ๊ยตายแล้วทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันให้ลูกเห็นน่ะพ่อกับแม่กำลังเล่นเกมอยู่โอ้โหข้อ2นะคะฉันแกล้งแม่คุณข้อ3ไม่ต้องกังวลเรื่องของผู้ใหญ่ตายแล้วตอบข้อ3นะหาว่าแรงไปอีก พ่อกับแม่กำลังเล่นเกมอยู่แล้วกันนะคะ เล่นจำจี้มะเขือเปาแปะนะคะ <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตายนะคะ พ่อครับทำไมคุณต้องยืนฉี่ด้วยเอา จะให้เหาะฉี่หรือไงอย่าถามสิ่งที่คุณไม่ควรถามนะคะข้อ1ข้อ2เพราะโครงสร้างของสรีระแตกต่างกันนะคะข้อ3ให้ฉันแสดงการ์ตูนให้คุณดู <laughs> แสดงการ์ตูนให้คุณดูคุณจะบ้าตอบข้อ2ดีกว่านะคะเพราะโครงสร้างสรีระแต่ละคนแต่ละเพศไม่เหมือนกันค่ะไอ้น้องมึงอายุกี่ขวบเนี่ยถามจังเลยถามเก่งชิบหายจะนอนเนี่ยพ่อค้ามีใครที่คุณชอบนอกจากแม่ไหมอุ้ยถามนรกแตกมาก เป็นคำถามที่นรกแตกมากนะคะ พ่อชอบแม่ของคุณเท่านั้นข้อหนึ่งนะคะพ่อรักคุณมากที่สุดพ่อมีคนที่ฉันชอบมากมาย ก็ต้องตอบว่าพ่อชอบแม่ของคุณเท่านั้นหรือเปล่าวะจะไปตอบว่าชอบอ้าวไม่ผ่านอีกก็อ้าวอะไรอ่ะจะให้ตอบว่ารักมึงหรือไงอ้าว ถามเชิงชู้สาวหรือเชิงรักอะไรก็ไม่รู้อ้าว หมดเวลานะคะแต่งตัวนะคะเป็นฮองเฮานะคะราชินีรับพิธีค่ะแน่นอนว่าชาวจีนจะต้องใส่ผมแบบนี้เท่านั้นนะคะมงกุฎจะต้องเป็นของเอเชียเท่านั้นฝ่ายตะวันตกบอใช่ค่ะนี่เลย feel นางพญานะคะสวยต้มหูสีทองนะคะสวยๆเก๋ๆเลิศๆนะคะคุณพี่ชุดสีแดงค่ะปึ๊บ ชุดสีแดงไปเลยอุ้ยสวยมากเวอร์นะคะ อย่างกันในหนังแน่นี่เลยค่ะใส่เสื้อคลุมสีแดงนะคะโอ้โห feel ราชินีจีนว่ะแน่นอนจะต้องเลือกอะไรล่ะมังกรนะคะมังกรค่ะปึ๊บนี่เลยพญามังกรนะคะแต่งหน้าหล่อคนจีนเขาชอบทาปากสีแดงใช่ไหมอ่ะ makeup สีแดงนะคะคุณผู้ชมนี้เลยปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวก่อนมึงทาลิปอะไรของมึงนะอ้าวประเทศชาติจะตกไปอยู่ในมือของผู้หญิงอย่างเธอได้ยังไงอ้าวไอ้แก่มึงมาว่ากูทำไมอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ยอ้าวไม่ผ่านหรอกโอเคพี่ใช้ตัวช่วยนะคะคือไม่ใช่ตัวช่วยคือเขาไม่รู้ไงเพราะว่ามันซ่อน trick เอาไว้นะคะคือพี่รู้ละเดี๋ยวพี่บอกนะคะแต่งชุดไปก่อนนะคะฉันคือราชินีฮองเฮาไอ้กบฏเมื่อกี้นะคะพี่ได้สั่งประหารชีวิตไปแล้วค่ะบังอาจมาว่าของฉันเอ้ยมาว่าบังว่าฉันได้ยังไงเนี่ยบังอาจมากเลยฉันสั่งประหารไปแล้วค่ะนี่เลยแล้วก็ให้วิญญาณมาไปเก็บขี้หมูนะคะนี่เลยตายไปแล้วก็ยังไม่จบนะคะฉันจะต้องเอาวิญญาณให้มันไปเก็บขี้หมูในคอกหลังบ้านค่ะ แต่งหน้านะคะอันนี้จะเลือกเครื่องสำอางนะคะนี่เลยแป๊บหนึ่ง เปิดไม้ตรงนี้นะคะนี่เลยค่ะมันจะมีรูปเสืออยู่เปิดขึ้นมาค่ะนี่เลยวางตรงนี้ค่ะแล้วก็เลือกสีแดงนะคะมันจะมีทริคซ่อนอยู่บางทีเราก็ไม่รู้ไงเป็นไงเคารพกูสิเคารพกูสิอันนี้คือวิญญาณนะคะวิญญาณนะคะโอเคเป็นไง อย่ามากำหือกำหาวนะฉันนะคะบอกไว้เลยช่วยแม่สุกรป่วยเลี้ยงหมูเดี๋ยว <laughs> อ๋อช่วยเลี้ยงหมูใช่ไหมแม่หมูป่วยนะคะ เฮ้ยทางนี้เขาดีนะคะหมูป่วยก็ไม่เอาไปฆ่าด้วยอ่ะหรือว่ารอให้หมูมันโตเต็มที่ก็ไม่รู้นะคะ มาช่วยกันเลี้ยงลูกหมูนะคะอ่ะพี่มาอ่ะไก่ก็ต้องเลี้ยงค่ะไอห่านค่ะไอห่านค่ะวันๆร้องฮอกฮอกฮอกนะคะเสียงดังนะคะหยุดฝาดก่อนอ๋อ ใช้ลูกหมูมาฝาดบ้านเลิศสอนการสอนงานหมูนะคะโอเค น้องเล่นบาสอยู่ก็จะต้องทำนะคะแล้วก็อะไรอีกเปิดอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงเอาลูกหมูมาย่างกินเลยเหรอโถเอ้ยไม่น่าไปฝากกับมึงเลย ตายห่าแล้วเดี๋ยวก่อนอะไรอีกล่ะน้ำเกลือนะคะเปิดหน้าต่างมาอ๋อมีเด็กอยู่ตรงนี้ค่ะเปิบ อ่านหนังสือนิทานให้ลูกหมูฟังนะคะน่ารักสุดๆข้าวโพดเหรอทำไรให้หมูกินไหมหรือว่าไงเอาไปล้างเหรอไม่ใช่ ฝานอันนี้เหรอฝานอันนี้เอาไหนล่ะอ๋อนี่ไงโยนอ๋อ ก็จังหวะที่เทวดาขึ้นมาจากน้ำก็ใช้แม่งเลยค่ะนี่ <laughs> ขออนุญาตนะคะ ขอโอ้เดี๋ยวก่อน นี่คุณโมโหฉันใช่ไหมคะ คุณเหวี่ยงลูกหมูเลยอ๋อเป็นการรักษานะคะอะไรอีกอ่ะโอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ my god รูปเทพเจ้าก็สามารถเลี้ยงหมูได้ โอ้โห หมูสองตัวนี้โชคดีนะคะ ได้ไปอยู่กับเทพเจ้าด้วยอ่ะ ต่อไปอะไรอีกล่ะ อันนี้อ่ะปึ๊บ มาไหนไหนหนูออกมาแล้วนี่เลย หนูเอาเชือกล้อมหมูนะคะ เลี้ยงกันไป ให้ครอบครัวมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ โอเคมาปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะคะละครชีวิตอีกแล้วค่ะ โอเคกูจะต้องแบ่งไงอะมาอยู่ด้วยกันได้เปล่าไม่ได้อีกอะมาปึ๊บจัดเตียงนะคะปึ๊บแบ่งกันไปค่ะ แบ่งกันไปนะคะ อย่าตีกันนะคะขอร้องอ่ะปึ๊บตู้เย็นค่ะแล้วเก้าอี้ค่ะ แล้วไง อันนี้ค่ะ เป็นแอร์แล้วกันนะคะปึ๊บ อันไหนอีกอันไหนคะปึ๊บ พื้นค่ะ ทำกับข้าวค่ะจะตีกันนะคะ ขอร้องไม่ตีกันค่ะ รอบนี้กูเล่นผ่านไวมากเวอร์นะคะ ทุกคนมีความสุขและอยู่ด้วยกันนะคะ บ้านรวยสดๆอ้าวเลิศค่ะ